สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชญ์ คนอ่านดวง วันนี้เราจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันกันนะคะ ประจำปักแรกของเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2565 เรามาเริ่มผู้ที่เกิดวันอาทิตย์กันนะคะ มาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะมีไหม ตัวเลขนำโชคสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ 31552 ค่ะ เรามาดูที่การงานกันก่อนนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ วันอาทิตย์การงานเขาบอกว่าช่วง งานเก่าที่หรือโครงการเก่าๆที่เราเคยทำเอาไว้หรือคิดเอาไว้เนี่ย อาจจะมีการที่เรียกรอมานานแล้วนะคะ จะส่งผลให้ในช่วงนี้ได้ลงมือทำกับเขาสักทีหรือบางทีอาจจะได้ลงมือทำแบบปุบปับกระทันหันอย่างไม่คาดคิด โครงการที่เราคิดไว้อาจจะมีการที่เรียกว่าถูกผัดถูกเลื่อนมานานนะคะคราวนี้มาแบบปุบปับกระทันหันอาจจะได้รับการอนุมัติอย่างไม่คาดคิดหรือสำหรับใครที่ มีโครงการหรือคิดที่จะทำอะไร ในช่วงนี้ก็ สำหรับใครที่คิดมานานแล้วจะได้ลงมือทำในเร็วๆนี้แต่สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะต้องบอกว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นคิดที่จะทำอะไรก็ต้องอดทนหน่อยนะคะเพราะเขาบอกว่าต้องรอยืดเยื้อยาวนานมีการเลื่อนมีการผัดไปก่อนหรือว่าโครงการที่เราเสนอไปเนี่ยเขาอาจที่จะพับเก็บของเราไปก่อนยังไม่ถูกอกถูกใจหรืออาจที่จะเรียกว่าเราสำคัญน้อยกว่าโครงการอันอื่นสำคัญกว่าก็ว่าได้นะคะเพราะฉะนั้นน่ะต้องอดทนสักนิดนึงสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เองนะคะในช่วงเรื่องเกี่ยวกับการงานเนี่ยเป็นช่วงของการที่ก้าวหน้าไปแบบช้าๆค่อยเป็นค่อยไปนะคะไม่ค่อยหวือหวาอะไรนักแต่ถามว่า ในช่วงนี้ถ้าก้าวไปแบบช้าๆเหนื่อยไหมคุณมีความยากลำบากคุณมีความเหนื่อยนะต้องพยายาม present ตัวเอง เขาเรียกว่าต้องงานมีการแก้ไขเกิดขึ้นสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่งานคุณอาจจะมีปัญหาต้องมีการแก้ไขยื่นไม่ผ่านสักทีหรือใครที่เป็นนักเรียนนะคะก็ต้องบอกว่าโปรเจกต์หรือว่าวิทยานิพนธ์ที่ทำอยู่จะจบจะผ่านไม่ได้ผ่านสักทีมันยังติดปัญหาอยู่ ยังไม่เรียบร้อยยังไม่ถูกใจต้องคอยกลับไปแก้ไขนะคะหรือใครที่มีเขาเรียกว่ามีโปรเจกต์อะไรที่จะไปนำเสนอผู้ใหญ่ก็มีการที่จะต้องแก้ไขอยู่บ่อยๆปัญหามันมีเกิดขึ้นดังนั้นเขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เองเรื่องการงานแล้วคุณสามารถแก้ไขข้ามผ่านไปได้ด้วยดีด้วยฝีมือด้วยความสามารถเฉพาะตัวของตัวคุณเองนะคะทีนี้มาดูเกี่ยวกับเรื่องการเงินการเงินในที่นี้เขาบอกว่ารายได้เข้ามาดีนะ มีรายได้เข้ามาดีแต่รายจ่ายก็มีเยอะรายจ่ายส่วนใหญ่จะหมดไปกับความที่เรียกว่าเราเป็นคนที่ รักครอบครัว หรือใครที่มีคนที่ตัวเองรัก มีคนที่ตัวเองดูแลคำว่าคนที่เรารักเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงรักแบบชู้สาวหรือรักแบบฉันสามีภรรยา แต่อาจจะเป็นการรักครอบครัวอย่างเช่นรักคุณพ่อคุณแม่ รักลูกรักบุตรหลานก็ได้นะคะ มันจะหมดไปกับเรื่องการเรียนการสอนหรือหมดไปกับการซื้อหนังสือ จับจ่ายใช้สอย ค่าเทอมค่าเรียนเกิดขึ้นนะคะ จะหมดไปกับตรงนั้นถามว่าเก็บอยู่ไหม ถ้าเรารู้จักแยกเก็บก็จะมีโอกาสเก็บได้ เพราะมีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำในช่วงนี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เองเนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้เหนียวกับตัวเอง แต่ไม่ขี้เหนียวกับคนที่ตัวเองรักนะคะ มาดูถึงเรื่องความรักกันบ้างสำหรับคนโสดก่อนเนาะคนโสดเขาบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามานะสำหรับใครที่โอ้ยโสดมานานแล้วจะมีคนเข้ามาไหมมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามา ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็เรียกว่าจะเจอผู้หญิงที่มีฐานะที่ดีกว่านะเข้ามาแล้วก็ เข้ากันได้ด้วยดี แต่ก็อาจที่จะมีปากเสียงกันบ้างเหมือนว่า ไม่ค่อยมีใครยอมให้ใครนะคะ ถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดยอมกันลงไปก็อาจที่จะคบหาสมาคมกันได้ด้วยดีนะคะ สามารถที่จะให้เรามีความสุขได้ เขาสามารถที่จะ support ชีวิตเราได้ ส่วนผู้หญิงก็มีเกณฑ์พบรักที่จะเจอคนที่เข้ามาดูแลเราอย่างดั่งพ่อดูแลลูกเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นนะสำหรับคนโสด ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ มีเกณฑ์ที่จะได้สละโสด มีเกณฑ์ที่จะได้พบรัก และมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กันได้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะ แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว เขาบอกว่าคนที่มีครอบครัวแล้ว มีเกณฑ์ของการที่จะได้มีบุตรนะคะ มีความเป็นแม่สูง แต่ในที่นี้สำหรับใครที่ท้องอยู่ เขาบอกว่าลองสังเกตดูนะคะว่าให้ลองดู ถ้าเกิดว่าอาจจะท้องสักเดือน 2 เดือน 3 เดือนยังตรวจไม่รู้ ในที่นี้มีเกณฑ์ของการที่จะได้ลูกแฝดได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ใครที่อยากมีบุตรนะมีเกณฑ์ได้ลูกแฝดเลยทีเดียวนะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพเขาบอกให้ระวังเกี่ยวกับช่องปากนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์อาจที่จะเป็นปากเจ็บคอเจ็บต่อมทอนซิลอักเสบ เจ็บคอไอมีเสมหะมีกลิ่นปาก กินข้าวสำลักหรือว่า กรดไหลย้อนนะคะ แล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบสมองเรื่องความจำต่างๆ เพราะฉะนั้นน่ะก็ จริงๆแล้วก็ไม่ใช่โรคที่น่ากลัวหรือร้ายแรงอะไร อย่างปากเจ็บคอเจ็บเราก็ต้องระมัดระวังการมีกลิ่นปากก็อาจจะเป็นการสะสมของเชื้อแบคทีเรีย ที่อาจจะเข้าไปอยู่ตรงช่องต่อมทอนซิล มาดามเคยนะคะ เราเหมือนกับแบบเรารู้สึกเราดูดอะไรที่คอมาแล้วมันออกมาเป็นเม็ดๆเหม็นมากมันไปอุดอยู่ที่ตรงเขาเรียกว่าต่อมทอนซิลเรา ถ้ามันไม่หลุดออกมาเวลาเราพูดมันจะออกมาเป็นกลิ่นปากเรานะคะ เพราะฉะนั้นก็ ปัญหาจะมีตรงนี้เกิดขึ้น ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ก็มันก็ทำให้เราเสียบุคลิกได้ ทีนี้มาดูถึงเรื่องโชคลาภกันบ้าง เขาบอกว่ามีเกณฑ์มีโชคลาภเหมือนกันนะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เลขเบิ้ลเลขคู่ แต่ในที่นี้เขาบอกว่าจะได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ เพราะฉะนั้นนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรกราบไหว้ขอพรท่านแล้วจะได้โชคลาภจากตรงนั้นนะคะ ใครที่เห็นว่าเลขของมาดามให้แล้วถูกอกถูกใจก็ลองดูกันนะคะว่างวดที่แล้วก็มีให้เข้าอยู่เนาะ42 ก็ตรงๆเลยนะคะ ก็จบคำพยากรณ์สำหรับ หัวข้อนี้แล้วนะคะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ มาดามฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แชร์ออกไปนะคะ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ใครสนใจเช็คดวงกับมาดามเข้าไปที่Facebook ของมาดามได้นะคะ มาดามณัชคนอ่านดวง หรือจะไปที่เพจของมาดามดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ